นอนแพริมน้ำคืนละ 2,700 พักได้ 8 คนกิจกรรมมีให้ทำแถมบรรยากาศโคตรดีราคานี้มีจริงไม่จกตาจ้า
กิจ
ที่นี่คือแพรุ่งธาราไชโยอยู่ในจังหวัดอ่างทองนี้เราเลือกพักหลังเล็กชื่อแพรุ่งวารี
ค่ะ วัน
หลังนี้วันธรรมดา 2,700 พักได้ 4-8 คนเลยด้านในกว้างขวางมีทุกอย่างให้ครบครันแถมเป็นแพแบบ
ด้าน
2 ชั้นด้านบนก็จะมีที่นอนให้เป็น
ด้าน
feel แบบนอนใต้หลังคาแถมยังมีดาดฟ้าทั้งด้านหน้าและก็ด้านข้างไว้ให้เราได้รับลมชิลๆชมวิวพระอาทิตย์ตกกันด้วย
แถบ
ส่วนสายปาร์ตี้ร้องเกตแบบเราเนี่ยก็คลองไมค์คลองลำโพงไว้เรียบร้อยที่ว้าวมากที่นี่เขาเตรียมทุกอย่างไว้พร้อม
แล้ว
กินไม่พอก็ไม่ต้องออกไปหาซื้อที่ไหนแล้วจ้า ส่วนอุปกรณ์เครื่องครัวเตาปิ้งย่างก็มีให้ครบ ใครเป็นสายขี้เกียจทำแบบเราก็สั่งหมูกระทะมา eat กันได้นะ ทางที่พักเขามีให้บริการช่วงค่ำเขาเปิดไฟที่พักก็ได้
แล้ว
feel ไปอีกแบบ บอกเลยว่าที่นี่บรรยากาศดีมากแถมส่วนตัวสุดๆ เช้ามาก็ eat ข้าวต้มหมูอันนี้เราสั่งเพิ่มนะมีหมูกับกุ้ง แล้วมานอนแพทั้งทีมีเหรอจะพลาดกิจกรรมนี้มาเล่นแพเปียกกันสักหน่อยยังมีเรือให้พายด้วยนะมาแช่น้ำชิวๆท่ามกลางบรรยากาศอย่างเงี้ยฟินที่นี่จะมีแพแค่2หลังเท่านั้น
แล้ว อ่ะ